สวัสดีครับถึงเวลาตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกจากบ้านในเช้านี้ในรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันท์พิสิฐมหันต์ครับคุณผู้ชมครับมองออกไปนอกหน้าต่างวันนี้เนี่ยนะครับท้องฟ้าขมุกขมัวเลยทีเดียว ฝนจะตกหรือเปล่าหรือว่าแดดอาจจะออกช่วงเวลาไหนบ้างนะครับเดี๋ยวมาตรวจสอบสภาพอากาศจาก The Weather Company กันนะครับเช่นเคยนะครับอิทธิพลหลักๆที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศทั่วฟ้าเมืองไทยนะครับยังอยู่ที่มรสุมฤดูฝนนะครับที่ปกคลุมบริเวณภาคใต้ทั้งสองฝั่งไม่ว่าจะเป็นฝั่งตะวันตกหรือว่าฝั่งตะวันออกนะครับดังนั้นบริเวณที่จะมีฝนตกเยอะๆเนี่ยนะครับคือบริเวณด้านที่รับลมนะครับคือฝั่งตะวันตกหรือว่าฝั่งอันดามันแล้วก็ภาคตะวันออกของประเทศไทยครับอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจครับคือบริเวณตรงนี้ครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนะครับมีการก่อตัวของหย่อมฝนกำลังแรงเกิดขึ้นครับนั่นหมายความว่าตรงนี้เนี่ยนะครับมีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับถ้าหากเกิดฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นนะครับคลื่นอาจสูงถึงสามเมตรเลยทีเดียวนะครับฝนตลอดทั้งวันนี้นะครับส่วนมากมีการกระจายตัวทางทิศตะวันตกทั้งหมดนะครับตั้งแต่ภาคเหนือภาคกลางรวมไปถึงภาคใต้นะครับส่วนมากเนี่ยนะครับจะไปเกาะกลุ่มกันอยู่บริเวณภาคเหนือนะครับช่วงเวลาประมาณดักดึกๆนะครับใครที่จะออกไปทำกิจกรรมในช่วงนี้ก็ตระเตรียมอุปกรณ์กันฝนไว้ด้วยควรระวังเรื่องของการเกิดฝนฟ้าคะนองฟ้าร้องฟ้าผ่าในระยะนี้ด้วยนะครับในขณะที่มีฝนตกออกมาทั่วทุกภูมิภาคแบบนี้นะครับหลายภาคครับยังคงต้องเจอกับสภาพอากาศที่ร้อนจัดอยู่นะครับโดยเฉพาะภาคกลางแล้วก็ภาคอีสานตอนล่างครับอุณหภูมิอาจไต่ระดับไปแตะถึงสี่สิบองศาเซลเซียสเลยนะครับจากปัจจัยทั้งหมดนี้นะครับทำให้แต่ละภาคเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวมาเริ่มต้นกันที่ภาคเหนือนะครับปรากฏว่าภาคเหนือวันนี้เนี่ยนะครับฝนอยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับส่วนมากจะอยู่ทางฝั่งตะวันตกซะส่วนใหญ่ครับอุณหภูมิเฉลี่ยครับอยู่ที่ประมาณ สามสิบหกจนถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสก็ถือว่าไม่ร้อนมากนะครับในขณะที่ภาคอีสานเช่นเดียวกันครับฝนเริ่มเพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนะครับเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครับอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สามสิบหกจนถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสครับในขณะที่ภาคกลางนะครับตอนกลางวันยังต้องเจอกับสภาพอากาศที่ร้อนร้อนจัดนะครับโดยมีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะครับชาวนาที่กำลังเริ่มเพาะกล้าเนี่ยนะครับไม่ควรตกกล้าให้แน่นเกินไปนะครับเพื่อป้องกันโรคพืชที่อาจจะเกิดเชื้อราโดยเฉพาะโรคไหม้ในข้าวนาปีครับนี่คือสิ่งที่ต้องระวังนะครับสำหรับภาคตะวันออกนะครับปรากฏว่าทางตอนบนของภาคตะวันออกยังคงเจอกับสภาพอากาศที่ร้อนนะครับโดยเฉลี่ยวันนี้เนี่ยนะครับฝนอาจตกถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่อุณหภูมิสูงสุดนะครับอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสครับในขณะที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะครับวันนี้เนี่ยนะครับอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสนะครับท้องฟ้ามีเมฆมากครับโดยเฉลี่ยแล้วมีฝนอยู่ที่ประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่ครับส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับยังคงย้ำเรื่องของอันตรายที่จะเกิดขึ้นในระยะนี้นะครับเพราะว่าคลื่นลมอาจสูงถึงสองเมตรนะครับบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเพราะว่าตอนนี้มีการกระจายตัวของฝนครับอยู่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่อุณหภูมินะครับอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ดจนถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสไปกันต่อที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับปรากฏว่าในวันนี้ตลอดทั้งวันนี้นะครับอุณหภูมิครับอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดจนถึง สามสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับมีฝนกระจายตัวร้อยละ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับช่วงที่มีฝนมีโอกาสเกิดฝนนะครับอาจจะเป็นช่วงเช้าไปจนถึงช่วงสายของวันใครที่ออกเดินทางในระยะนี้ก็ควรที่จะเตรียมอุปกรณ์กันฝนไว้ด้วยครับและนี่คือสภาพอากาศทั่วฟ้าเมืองไทยกิจกรรมในวันนี้นะครับรู้ก่อนร้อนหนาวจะพาทุกท่านครับไปล่องแก่งกันที่นี่ครับณแก่งหินเพิงครับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่จังหวัดปราจีนบุรีครับเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะครับน้ำดีครับใครที่จะไปเล่นเนี่ยนะครับช่วงนี้น้ำค่อนข้างไหลแรงนะครับแล้วก็เหมาะแก่การล่องแก่งเลยทีเดียวนะครับใครจะไปครับเขาแนะนำนะครับว่าน่าจะไปช่วงนี้เนี่ยนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนไปจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนะครับใครที่จะไปในช่วงนี้อาจจะต้องตรวจสอบสภาพอากาศกันสักหน่อยนึงนะครับเพราะว่าหลายพื้นที่ในจังหวัดปราจีนบุรีแล้วก็ในสถานที่ใกล้เคียงนะครับตอนนี้เริ่มมีฝนกระจายตัวนะครับในขณะที่ตอนกลางวันอาจจะต้องเจอสภาพอากาศที่ร้อนจัดครับนี่คือการคำนวณสภาพอากาศตลอดทั้งวันในวันนี้นะครับที่จังหวัดปราจีนบุรีปรากฏว่าในช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายๆเนี่ยนะครับอาจจะมีการโปรยปลายของฝนบ้างอุณหภูมินะครับโดยเฉลี่ยแล้วจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสก็ถือว่ายังไม่ร้อนจัดมากนะครับและนี่คือสภาพอากาศตลอดทั้งวันที่ปราจีนบุรีแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงครับสำหรับใครที่ไปมาอย่าลืมนะครับถ่ายภาพมาด้วยแล้วก็ที่สำคัญติด แฮชแท็ก ไทยรัฐสกายวันนี้ครับจะเป็นภาพของใครในไทยรัฐสกายที่จะออกหน้าจอไทยรัฐทีวีเดี๋ยวไปชมกันครับ ภาพแรกภาพนี้นะครับเป็นภาพของท้องฟ้ายามเช้าครับมีเมฆเป็นเกลียวคลื่นสวยงามแปลกตาเลยทีเดียวครับไปภาพต่อไปครับภาพนี้เนี่ยครับเป็นภาพแสงแดดยามเช้าครับที่สอดส่องผ่านก้อนเมฆมาสวยเลยทีเดียวใครมีภาพแบบนี้อีกอยากที่จะส่งมาอวดท่านผู้ชมชาวไทยรัฐทีวีทุกเช้าแบบนี้ในช่วงของรู้ก่อนร้อนหนาวครับง่ายๆนะครับอัปโหลดภาพของท่านนะครับผ่านทางโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram รวมไปถึง Twitter นะครับที่สำคัญครับบรรยายภาพมาซะหน่อยนะครับว่ามีความประทับใจอย่างไรบ้างนะครับสุดท้ายครับต้องติดแฮชแท็กครับคำว่าไทยรัฐสกายแบบนี้ไทยรัฐสกายต้องเขียนติดกันนะครับเพียงเท่านี้ภาพของท่านอาจจะเป็นหนึ่งภาพที่จะมาปรากฏทุกเช้าในรู้ก่อนร้อนหนาวแบบนี้แหละครับและนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในเช้าวันนี้นะครับก่อนจากกันเดี๋ยวไปตรวจสอบสภาพอากาศทั่วทุกมุมโลกกับ World Weather ผมคุปตนันท์พิสิฐมหันต์ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ